นิยายเสียงเรื่อง หวานรักกับดักใจ บทที่ 1 กลิ่นเบเกอรี่หอมอบอวลชวนให้ลูกค้าที่เข้ามาในร้านท้องร้องกันได้ไม่ยาก ภายในร้านตกแต่งด้วยโทนสีฟ้าขาวดูเรียบง่าย กรอบรูปโชว์ผลงานศิลปะประดับตามผนังร้านทำให้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ที่หลังเคาน์เตอร์นั้นเองมีชายหนุ่มและหญิงสาว เดินถือถาดขนมออกมาจากส่วนครัว ลูอิสเออร์เน่ เป็นชายร่างสูงโปร่ง วัย 27 ปี ผิวขาว ใบหน้ารูปไข่ เส้นผมหยักโศกสีน้ำตาลอ่อน นัยน์ตาสีเดียวกับเรือนผม เขากำลังก้มๆเงยๆจัดขนมใส่ตู้ โดยมีพนักงานสาวผมสีทองชื่อเบสคอยช่วยเหลืออยู่ไม่ห่าง ตอนเช้าเอาขนมไปส่งที่ร้าน พี่ทันใช่ไหม เขาถามขณะตัดเค้กเป็นชิ้น และจัดใส่ตู้อย่างประณีต จัดเรียงตามป้ายชื่อ ทันค่ะ owner แซมเป็นคนเอาไปส่ง อืม โอเค เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้น เรียกความสนใจจากทั้งเจ้าของร้าน ทั้งพนักงานให้รีบเงยหน้าทักทาย สวัสดีครับ ยินดีต้อน ทว่ายังเอ่ยไม่จบดี พลันรอยยิ้มจางหายจากใบหน้า เมื่อพบว่าคนที่เดินเข้ามาในร้านคือ ฟรานซิส เวนคลีฟ ลูอิสคิ้วขมวดหลังจากอีกฝ่ายเดินเข้ามาหยุดอยู่หน้าตู้เค้ก พอจะกลับหลังหัน ฟรานซิสก็ชิงพูดดักขึ้นมาซะก่อน ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับนาย เบส จัดการต่อให้เรียบร้อยด้วย ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนเหลือบมองฟรานซิสเพียงเสี้ยววินาที ตั้งใจหนีเข้าครัวเพื่อตัดปัญหา ทว่าเป็นอีกครั้งที่เสียงเข้มนั่นทำให้เท้าทั้งสองหยุดชะงัก ลูอิส ถ้านายยังไม่เลิกหนีฉัน ฉันคงต้องตะโกนคุยกับนาย ซึ่งถ้าทำแบบนั้นอาจจะเป็นการรบกวนลูกค้าได้ หน้าหนาไม่มียางอาย เป็นดาราซะเปล่าไม่รู้จักรักษาภาพพจน์บ้างเลยหรือไง ฉันไม่อยากคุยกับนาย นายก็รู้ว่าฉันจะทำตามที่พูด ลูอิสเออร์เน่หันกลับมาสบตาคนพูด สีหน้าแสดงออกชัดเจนว่าไม่เต็มใจ แต่ก็ก้าวออกมาจากหลังเคาน์เตอร์ตามคำขู่ของอีกฝ่าย จะคุยที่ไหนก็ว่ามา ขอแซนด์วิช พายบานาน่าครีม แล้วก็ชาเอิร์ลเกรย์ เขาบอกพนักงานสาวแล้ววางธนบัตรไว้เกินจำนวน ก่อนจะเดินนำเจ้าของร้านไปนั่งที่โต๊ะมุมขวาด้านในสุด ติดกระจก ฉันจะคุยที่นี่แหละ บรรยากาศดีออก ฟรานซิสกวาดตามองไปรอบๆร้านพลางนึกชื่นชมการตกแต่งร้าน ได้ยินมาว่าเป็นไอเดียของเฮนรี่โรเจอร์ เพื่อนสนิทของลูอิสนั่นเอง คนฟังกรอกตาเล็กน้อยกับท่าทางสบายอารมณ์นั่น เอ่ยเข้าเรื่องจริงจัง มีเรื่องอะไรจะพูดก็รีบพูดมา ฉันมีเวลาไม่มาก นายคงจะเห็นนะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะแค่ไหน แล้วถ้าจะพูดเรื่องเดิมแล้วก็ ฉันยังยืนยันคำตอบเดิมคือ ไม่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟรานซิสเวนคลิฟมาที่ร้านของเขา เรียกว่าพักนี้มาบ่อยมากเลยก็ว่าได้ บางครั้งเขาไม่อยู่พอกลับมาเบสก็รายงานว่าอีกฝ่ายมาหา เป็นแบบนี้ประจำทุกอาทิตย์ จะมีได้โล่งหูโล่งตาบ้างก็ช่วงที่ฟรานซิสติดงานยาว แต่ถ้าไม่มาเลยจะดีที่สุด ส่วนเรื่องที่อีกฝ่ายมาหานะหรือ เรื่องเดิมซ้ำๆฟังจนน่ารำคาญ ฟรานซิสต้องการขอคบกับเขา เพื่อรับผิดชอบที่พวกเขาเผลอมีความสัมพันธ์ทางกายกันโดยไม่ได้ตั้งใจ คิดอะไรบ้าๆ เขาไม่ใช่ผู้หญิง แล้วก็ไม่ต้องการความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ตอนพบกันครั้งแรกความประทับใจก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว เจอเรื่องนี้เข้าไปเขาแทบจะอยากให้ฟรานซิสหายหน้าไปเลยด้วยซ้ำ หลังจากนั้นเจ้าตัวยังเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยดูถูกดูแคลน กลับมาตามขอโทษ บอกว่ารู้สึกผิดต่างๆนานา ไม่น่าเชื่อเลยแม้แต่นิดเดียว วางแผนสกปรกอะไรไว้อีกมากกว่า ฉันพยายามคุยเรื่องนี้กับนายมานานแค่ไหนแล้วลูอิส เมื่อไหร่จะเข้าใจเจตนาของฉันสักที ฟรานซิสถอดแว่นออก แสร้งถอนหายใจ เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป และอยากรับผิดชอบจริงๆ ฉันรู้ แต่ไม่ขอตอบสนอง เข้าใจไหม พูดจบก็ลุกขึ้นยืน ตั้งใจกลับไปทำงานต่อ ไม่อยากเสียเวลาคุยด้วยแล้ว ฟรานซิสรีบคว้าข้อมืออีกคนไว้ พอดีกับพนักงานสาว มาจัดวางรายการที่สั่งเรียงบนโต๊ะ ตามด้วยเงินทอน ลูอิสสะบัดมือแทบจะทันที แต่คนจับไม่ยอมปล่อย ส่งสายตาเชิงว่าถ้าไม่นั่ง ฉันจะพูดต่อโดยไม่สนใจใครทั้งสิ้น ซ้ำเบสยังแอบเหลือบมองเป็นระยะอีก สุดท้ายก็ทำได้แค่ถลึงตาใส่อีกฝ่าย และยอมนั่งลงตามเดิม รอจนพนักงานสาวเดินกลับเคาน์เตอร์แล้วถึงเปิดปากพูด จะพูดอะไรก็รีบๆพูดมาสิ เอาตรงๆเลยนะ เรามาเป็นแฟนกันเถอะ ลูอิสอ้าปากค้างกับคำพูดเถรตรงของอีกฝ่าย พอตั้งสติได้ก็รีบปฏิเสธทันควัน ไม่ ว่าแล้ว ฟรานซิสถอนหายใจ ถ้ารู้อยู่แล้วต่อไปก็ไม่ต้องถามอีก งั้นเปลี่ยนเป็นขอทำงานที่นี่แทน ฟรานซิสหยิบแซนด์วิชใส่ปากกัดคำโต เคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อยท่ามกลางสายตางุนงงของผู้ฟัง อะไรนะ ลูอิสทวนราวกับไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองได้ยิน ฉันบอกว่าขอมาทำงานที่นี่ ดาราหนุ่มย้ำ ทั้งที่ยังกลืนของในปากไม่หมด ซึ่งก็ได้รับคำตอบตามคาด ไม่มีทาง ดวงตาสีฟ้าครามจ้องสบในตาสีน้ำเงินอ่อนชั่วครู่ ก่อนฟรานซิสจะเปลี่ยนสีหน้าจากปกติเป็นยิ้มเจ้าเล่ห์ ถ้านายไม่ยอมแล้วก็ พูดเสียงต่ำพลางขยับจานแซนด์วิชออกห่างจากตัวอีกนิด มืออีกข้างล้วงสมาร์ทโฟนในกระเป๋ากางเกงออกมา หมุนควงเล่น ฉันจะเอาคลิปที่นายถ่ายไว้ลงอินเทอร์เน็ต เรื่องของนายไม่เกี่ยวกับฉัน อยากทำอะไรก็ทำตามใจ ลูอิสแค่นเสียงหัวเราะในลำคอ ทำท่าจะลุกจากเก้าอี้ ฟรานซิสเห็นแล้วก็อดขำไม่ได้ ใจแข็งชะมัด เอาเถอะสนุกดี ยิ่งยากก็ยิ่งท้าทาย ตามใจ ทั้งที่เป็นคลิปตอนเรา เนี่ยนะ และคำพูดบางคำเอาไว้ เป็นอันเข้าใจกันเพียงสองคน แน่นอนว่าลูอิสรู้ความหมายได้ในทันที โกหก ลูอิสเบิกตากว้าง สีหน้าตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด อย่ามาหลอกฉันซะให้ยาก ถึงจะพูดแบบนั้นทว่าน้ำเสียงติดจะสั่นจนเจ้าตัวยังรู้สึก ฉันไม่ได้โกหกนะ ไม่เชื่อคอยดูข่าววันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ฟรานซิสยังเล่นละครตบตาได้อย่างแนบเนียน พลิกสมาร์ทโฟนสีดำในมือไปมา ราวกับไม่รู้สึกรู้สาอะไร เจอแบบนี้เข้าไปยังไงก็ต้องยอมละนา ฟรานซิสมั่นใจ ความจริงดาราหนุ่มแค่โกหกเพื่อให้ลูอิสยอมรับเข้าทำงานในร้าน ไม่ได้มีคลิปนั้นอยู่จริง ฟรานซิสไม่เคยคิดทำอะไรแบบนั้น เพราะมันอาจส่งผลกระทบต่ออนาคตได้ สิ่งเดียวที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือคือรูปถ่ายลูอิสตอนกำลังหลับ ที่เขาแอบถ่ายเอาไว้เพราะคิดว่าเซ็กซี่ดี ส่วนคลิปเขาแค่ใช้มันเป็นกับดัก รอให้อีกฝ่ายมาติดกับ ฝั่งลูอิสเงียบไปนานสองนาน ด้วยความกังวลเริ่มมากขึ้น จึงไม่แน่ใจว่าควรจะตอบโต้อย่างไรดี นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน หมอนี่กำลังล้อเล่นอะไรอยู่ใช่ไหม อย่ามาตลกหน่อยเลย นายไม่กลัวเสียชื่อเสียงหรือไง ลูอิสทำเป็นไม่เกรงกลัวคำขู่ ถ้านายเผยแพร่คลิปนั้น นายเองนั่นแหละที่จะแย่ไม่ใช่ฉัน ฟรานซิสยักไหล่ ยกถ้วยชาขึ้นจิบช้าๆ ก่อนตอบกลับว่า ฉันไม่กลัวเสียชื่อเสียงหรอก ถ้านายอยากรู้ ฉันเองก็ไม่ได้เข้าวงการบันเทิงเพราะชอบสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นฉันไม่แคร์ พูดจบก็เปิดภาพลูอิสกำลังนอนเปลือยท่อนบน หลับตาพลิ้มอยู่บนเตียงให้เจ้าตัวดู ภาพนี้แค่นิดหน่อยนะ แต่คลิปน่ะรายละเอียดครบเลยล่ะ แล้วความอดทนของลูอิสเออร์เน่ก็สิ้นสุดลง ไม่ตลกเลยนะ ลบทิ้งเดี๋ยวนี้ ติดกับจนได้ ฟรานซิสส่ายหน้า ยักไหล่อย่างไม่ยี่หระ ทั้งที่ความจริงในใจกำลังเต้นลิงโลด ถ้าอยากให้ลบก็ต้องยอมให้ฉันทำงานที่นี่ ไม่มีทาง เขาลุกจากเก้าอี้ เอื้อมมือยื้อแย่งสมาร์ทโฟนจากอีกฝ่าย เอามานี่นะ ลบทิ้งไปซะ ฟรานซิสลุกขึ้นยืน ยืดแขนข้างที่ถือสมาร์ทโฟนขึ้นสูง ไม่ยอมง่ายๆ ไม่ ฉันจะลบก็ต่อเมื่อนายให้ฉันทำงานที่นี่ ฉันไม่ให้ทำ หรือไม่ก็มาคบกัน ฟรานซิสขยิบตาโปรยเสน่ห์ให้ หากเป็นสาวๆคนอื่นคงยอมหลงตอบตกลงง่ายดาย แต่ไม่ใช่กับลูอิสเออร์เน่ เพราะนอกจากเจ้าตัวจะไม่เคลิ้มแล้ว ยังทำท่าโก่งคออาเจียนใส่อีกต่างหาก ฝันไปเถอะแวนคลิฟ ได้ ถ้าไม่ยอมให้ฉันทำงาน พรุ่งนี้ก็เตรียมดูคลิปของเราว่อนอินเทอร์เน็ตได้เลย ปั้นหน้าขึงขังจริงจัง น้ำเสียงเจือกระแสเอาจริง ฝ่ายคนโดนขู่เม้มริมฝีปากแน่น จ้องอีกฝ่ายด้วยสายตาจะกินเลือดกินเนื้อ ตกลงว่าต้องการแบบนี้ใช่ไหม งั้นก็ตามใจ พูดจบฟรานซิสก็หยิบแซนด์วิชอีกชิ้นกัดคำเบ้อเริ่ม ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนฉายประกายวาววับด้วยความเกลียดชัง เขาไม่ชอบการถูกข่มขู่ และฟรานซิสแวนคลีฟกำลังข่มขู่เขาอย่างร้ายกาจ นึกอยากปฏิเสธและเรียกพนักงานมาหิ้วเจ้าคนสารเลวโยนออกไปนอกร้าน แต่ก็กลัวว่าถ้าทำแบบนั้นอีกฝ่ายจะเอาคลิปไปเผยแพร่ บ้าที่สุด อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสิ2 อาทิตย์ ในที่สุดลูอิสก็ยอมตกลง ทว่าหลังจากได้ยินระยะเวลาฟรานซิสถึงกับอ้าปากหวอ ยอมให้ทำงานด้วยก็ดีอยู่หรอก แต่2 อาทิตย์มันน้อยเกินไปไหม ตลกมากลูอิส ฉันต้องการ6 เดือนต่างหาก คราวนี้เป็นเจ้าของร้านที่ตาโต สั่นศีรษะพัลวัน ครึ่งปีเชียว ไม่มีทางเด็ดขาด นายจะบ้าเหรอ อย่างมากฉันก็ให้แค่1 เดือน ฟรานซิสพ่นลมหายใจหนักหน่วง เหนื่อยกับความใจแข็งของอีกคน เดือนเดียว ฉันว่าฉันลงคลิปนั่นดีกว่า ก็ได้3 เดือน 3 เดือนเท่านั้น ไม่มีการต่อรองอะไรอีก เจ้าของร้านเบเกอรี่ยื่นคำขาด กอดอกจ้องหน้าอีกฝ่ายเขม็ง ซึ่งคราวนี้ฟรานซิสโอเค ถึงจะถูกลดระยะเวลาลงมาครึ่งหนึ่งจากความต้องการ แต่3 เดือนก็เพียงพอสำหรับการใกล้ชิดกับลูอิส ฉันต้องทำให้นายใจอ่อนให้ได้ ตกลง3 เดือนก็ได้ แล้วนายต้องลบคลิปบ้าๆนั่นทิ้งตามที่พูดไว้นะ ประโยคต่อมาเรียกร้องรอยยิ้มจากดาราหนุ่ม ท่าทางลูอิสเชื่อสนิทใจ และดูเหมือนจะไม่อยากเห็นคลิปด้วย ได้ ฟรานซิสอารมณ์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผิดกับลูอิสที่หน้างอง้ำ ตาเขียวปัดไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก ลูอิสไม่อยากเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเขา เคยคิดว่าหลังจากมีร้านเป็นของตัวเองแล้วจะไม่ต้องพบเจอคนนิสัยเสียนี้อีก แต่อีกฝ่ายก็ตามสืบจนได้ว่าร้านเขาตั้งอยู่ในส่วนไหนของนิวยอร์ก ไอโรคจิต แล้วนายไม่ต้องทำงานหรือไง อดถามไม่ได้ ทั้งที่ทำงานวงการบันเทิงก็ดีอยู่แล้ว จะมาเป็นลูกจ้างคนอื่นเพื่ออะไร แถมยังเป็นงานบริการลูกค้าอีกต่างหาก ลูอิสไม่คิดว่าคนอย่างฟรานซิสแวนคลีฟจะทำได้ ดีไม่ดีไม่ถึงอาทิตย์อาจจะมาขอลาออกเองก็เป็นได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเหมือนกัน หนังที่ฉันแสดงเป็นพระเอกปิดกล้องไปตั้งนานแล้ว ช่วงนี้ฉันว่าง ฟรานซิสตอบเสียงเรียบเรื่อย หลังจากแซนด์วิชหมดจานเขาก็เริ่มลงมือจัดการเค้กต่อ ฉันไม่ได้ถามถึงบทบาทการแสดงของนาย ลูอิสกรอกตาใส่ดาราขี้โอ่แต่ฉันอยากบอก แต่ฉันไม่อยากรู้ แล้วก็ไม่อยากคิดจะสนใจด้วย เจ้าของร้านขนมตัดบท วกกลับเข้าประเด็นของตนอีกครั้ง นายจะทำได้จริงๆหรอ งานแบบนี้ต้องใช้ความอดทนสูงมากนะ ว่าแล้วก็เหลือบมองลูกค้ารอบๆร้าน ฉันกลัวว่านายจะทำลูกค้าฉันหนีหมด ฟรานซิสหัวเราะ คิ้วกระตุกเมื่อได้ยินประโยคหลัง ดวงตาสีฟ้าครามสบมองดวงตาสีน้ำตาลอ่อนอย่างไม่ลดละ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง พยายามควบคุมอารมณ์ไม่ทะเลาะกับอีกฝ่าย ลูอิสต่อว่าเขาทุกครั้งที่พบหน้า ผลักไสไล่ส่งอยู่ตลอดเวลา เขาเคยพยายามทำใจให้ชิน แต่จนบัดนี้ก็ยังรับไม่ได้สักที ถึงแม้บางอย่างจะเป็นเรื่องจริงก็เถอะ ก็นิสัยนายมัน ลูอิสเว้นช่วงนิดหนึ่ง เว้นคำว่าอันธพาลคิดหาคำพูดเบากว่านี้ แต่ดูจากสายตาของอีกฝ่ายคงรู้ดีว่าเขาอยากพูดอะไร ใจร้อน ชอบคิดก่อนทำ ไม่ค่อยใช้สมอง มันจะมากไปแล้วนะลูอิส ดาราหนุ่มกัดฟันกรอด นี่ยังน้อยไปด้วยซ้ำ ลืมไปแล้วเหรอว่าตอนเจอกันครั้งแรก นายทำอะไรกับฉันไว้บ้าง ถ้าลืมแล้วก็ฉันจะช่วยเตือนความจำให้ ตอนเราเจอกันครั้งแรกนายหาเรื่องฉัน ดูถูกขนมที่ฉันทำ แล้วก็ผลักฉันชนตู้หนังสือ คำพูดของลูอิสทำเอาคนฟังวางส้อม หมดอารมณ์จะกินต่อ ครั้งที่สอง นายเกือบหักกระดูกฉัน แล้วจับฉันโยนกลางถนน จำได้บ้างหรือยัง ฟรานซิสพ่นลมหายใจหนักๆออกมาทางจมูก พอนึกถึงครั้งที่สาม ใบหน้าคมเข้มก็เปลี่ยนจากเซ็งเป็นยิ้มกว้าง แล้วครั้งที่สามล่ะ เขาแกล้งถาม ทำท่านึกราวกับจำไม่ได้ คนถูกถามนึกตาม ไม่นานใบหน้าก็ขึ้นสีระเรื่อ พลางกัดฟันแน่น อยากเขวี้ยงเก้าอี้ใส่หน้าอีกฝ่ายขึ้นมาทันที นายก็รู้ว่าฉันจำไม่ได้ อยากดูไหมล่ะ จะได้รู้ไงว่าเราทำอะไรกันบ้าง ดวงตาสีฟ้าครามทอแววเจ้าเล่ห์ มั่นใจว่าอีกฝ่ายต้องอายเกินกว่าจะยอมดูภาพตัวเองนอนกับคนที่เกลียดอย่างเขา น่าเกลียด ฉันไม่อยากดู ลูอิสทำสีหน้ารังเกียจ เชื่อสนิทใจเลยแฮะ ซื่อชะมัด ฟรานซิสคิดโดยลืมนึกไปว่าลูอิสเชื่อไปแล้วว่าเขาเลวทรามมากถึงขนาดถ่ายคลิปไว้แบล็กเมล งั้นก็ตามใจ ดาราหนุ่มยักไหล่ หันมาสนใจของกินบนโต๊ะอีกครั้ง ลูอิสส่ายหัวขมวดคิ้วดูเคร่งเครียด ตัดสินใจลุกจากเก้าอี้ ฉันจะให้นายเริ่มงานอาทิตย์หน้าแล้วกัน เอ่ยทิ้งท้ายแล้วเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ โดยไม่สนใจดาราหนุ่มอีก ได้เลย ฟรานซิสมองตามร่างสูงโปร่ง ยิ้มให้ลูกค้าบางคนที่ยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเขา ก่อนหันกลับมายังทิศทางเดิม กำหมัดชกลมร้อง yes เบาๆคนเดียว สำเร็จ 17:25 น.อะไรนะ นายน่ะหรอจะทำงานที่ร้านของลูอิส นิกสัน แมคคอย เป็นนักธุรกิจหนุ่มรูปหล่อ วัย 25 ปี กำลังเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากในขณะนี้ เขามีเรือนผมสีทองอร่าม ตัดกับดวงตาสีฟ้าสว่างคู่คม เขาเป็นเพื่อนสนิทซี้ปึ๊กของฟรานซิสตั้งแต่สมัยเรียนไฮสคูล ดาราหนุ่มนั่งบนโซฟาตรงข้ามโต๊ะทำงานเพื่อน มองไอ้เกลอในชุดสูทสีดำ ใบหน้าฉาบด้วยรอยยิ้ม ดูอารมณ์ดีเสียเต็มประดา เขาอยู่ในห้องทำงานของนิกสันที่โรงแรมคริสตัลพาเลซ ใช่ ตามที่ฉันเล่าให้ฟังนั่นแหละ นิกสันขมวดคิ้ว ไม่ค่อยอยากเชื่อคำพูดเพื่อนเท่าไหร่ แล้วเขาก็ยอมให้นายทำเหรอ แปลก ไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอ ใช่ ไม่น่าเชื่อเลย แต่มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่เชื่ออาทิตย์หน้า นายลองไปซื้อขนมที่สวีทสิ ฟรานซิสไม่ต่อล้อต่อเถียงมาก เขากำลังอารมณ์ดี และสะใจไปพร้อมกัน เหตุผลก็เพราะลูอิสติดกับเขาแล้วนั่นเอง แล้วงานของนายล่ะ ถ้าไม่ไปทำงานที่นั่นแล้วจะทำยังไง ชายหนุ่มผมทองเลิกคิ้ว หมุนควงปากกาในมือ รู้ใช่ไหมว่าจับปลาสองมือไม่ได้ ฉันรู้น่ะ ฟรานซิสพึมพำตอบรับ เปลี่ยนจากนั่งเป็นเอนกายนอนไขว่ขาบนโซฟา หมอนั่นตลกชะมัด แกล้งแล้วสนุกดี สองประโยคหลังทำเอาคนฟังส่งเสียงประหลาดใจ ฮะ อะไร ย้อนถามทันควัน หันไปประจันหน้ากับนิสสันแมคคอย แน่ใจว่าที่วุ่นวายกับเขามาตลอดนี่เพราะแค่อยากแกล้ง กลายเป็นคำพูดของนิกสันบ้างที่ทำให้ดาราหนุ่มขมวดคิ้ว ก็เออสิ เห็นชอบทำท่ารังเกียจฉันนัก เดี๋ยวจะทำให้สยบให้ได้เลยคอยดู ฟรานซิสประกาศอย่างมั่นใจ มั่นใจจังนะ แต่จากที่ฉันรู้มาลูอิสไม่ได้มีนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้นนี่ ถามจริงเถอะ มันมีอะไรมากกว่าตอนที่นายจับเขาโยนออกนอกโรงแรมหรือเปล่า ถึงได้โดนเกลียดขนาดนี้ นิกสันหรี่ตามองอย่างจับสังเกตเพื่อนสนิท แค่เรื่องใช้กำลัง ต้องตามขอโทษขนาดนี้เลยหรือ ปกติไม่เคยเห็นจะยอมรับผิดสักเท่าไหร่ แล้วนายไปรู้เรื่องของลูอิสได้ยังไง ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเสียงของเขาแข็งชอบกล ฉันคบกับเพื่อนเขาอยู่นะ เฮนรี่ก็เคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับลูอิสให้ฉันฟังบ้าง เพื่อนสนิทเขานี่ นิกสันตอบเรียบเรื่อย ไม่ได้สนใจสีหน้างุนงงของเพื่อนซี้ แล้วตกลงนายกับลูอิสมันยังไง มีอะไรปิดบังฉันอยู่หรือเปล่า ประโยคล่าสุดทำเอาฟรานซิสเหงื่อตก รีบส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่มีอะไรสักหน่อย ฉันแค่อยากให้หมอนั่นยกโทษให้ คือฉันคิดว่าฉันทำเกินไปหน่อย เขาตอบพลางหนุนแขนต่างหมอน ประโยคแรกเผลอทำเสียงสูงจนคนฟังเลิกคิ้ว ทว่าสองประโยคหลังดาราหนุ่มพูดความจริง ได้รับการอภัยคือเหตุผลหลักที่เขาตามตื้อลูอิสมาหลายเดือนจนถึงป่านนี้ ถึงอีกฝ่ายจะบอกว่ายกโทษให้ก็ได้ แต่นายก็ต้องไปให้พ้นหน้าอย่ามาเจอกันอีกก็เถอะ พูดแบบนั้นใครจะเชื่อว่าให้อภัยจริง อีกอย่างจะไม่ให้ไปเจออีกเขาคงทำไม่ได้ แล้วก็ไม่คิดจะทำด้วย ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นในเมื่อความตั้งใจตอนนี้คือทำให้ลูอิสใจอ่อน โอเค ว่าไงก็ว่าตามกัน นิกสันเพียงแค่พยักหน้าไหวไหล่น้อยๆ อย่างไม่ติดใจอะไร ก่อนหันมาสนใจกับเอกสารตรงหน้าอีกครั้ง เออใช่ จอร์เจียน่า คู่ควงเก่านายโทรหาฉัน บอกให้ชวนนายไปไนท์คลับคืนนี้ให้ได้ แล้วนายจะว่าไง ฟรานซิสนึกได้ว่าเมื่อบ่ายได้รับสายของนางแบบสาวเจ้าเสน่ห์ นิกสันคงไม่ยอมรับสายเธอสิท่า สาวเจ้าถึงได้ติดต่อมาทางเขา ชายหนุ่มผมทองสั่นศีรษะ ดวงตาสีฟ้ายังจับจ้องตัวหนังสือบนกระดาษเอกสาร ไม่ล่ะ อยากไปก็ไปเถอะ เฮ้เฮ้อย่ามาโบ้ยให้ฉันเชียวนะ แม่คนนั้นนะฉันขอผ่าน ฟรานซิสทำท่าแขยงล้อเลียนอีกคน ถึงตอนนี้เขาจะยังเที่ยวกลางคืนอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ควงสาวทีละ 2-3 คนเหมือนแต่ก่อนแล้ว จะว่ายังไงดีล่ะ เบื่อละมั้ง ไม่ใช่ว่าตอนนี้นายคบกับโอลิเวียอยู่หรอ เด็กสาวที่เป็นนักแสดงน่ะ นิกสันสวนกลับด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ ไม่อยากรู้ว่านายชอบเด็ก เธออายุเท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิด นายเคยบอกว่า 19วะ มีใครไม่ชอบเด็กบ้างครับไอ้คุณเพื่อน เธอเพิ่งจะอายุ 19 ปี แต่ฉันไม่ได้จริงจังหรอกนะ แค่เล่นๆเดี๋ยวก็เลิก ทำอย่างนั้นไม่ดีเลยนะ ระวังพ่อแม่เขาจะเอาเรื่อง ฟรานซิสฟังแล้วเบ้หน้า นายก็เคยทำ อย่ามาทำเป็นสั่งสอนฉันเลย ย้อนกลับขณะเลื่อนสายตาจับจ้องมองเพดาน เรียกเสียงหัวเราะจากนักธุรกิจหนุ่มได้เป็นอย่างดี เรื่องแบบนั้นฉันเลิกแล้วเว้ย โถคุณนิกสันครับ คิดจะมาเป็นคนดีเอาตอนนี้เนี่ยนะ ช้าไปหน่อยหรือเปล่า กระทบกระทั่งเล็กน้อยพอเป็นพิธีตามประสาเพื่อนซี เราไปเอาคำพูดพวกนั้นมาจากไหน คนอย่างนายคิดอะไรดีๆไม่เป็นหรอก นิกสันยังคงรอยยิ้มบนใบหน้า ทว่ารังสีสะมึนเริ่มแผ่กระจายไปรอบบริเวณ ไอ้หมอนี่ พูดแบบนี้เดี๋ยวก็ตืบซะเลย ไปสนามมวยกันเลยดีกว่าไหม ฟราน วันนี้ขอบาย คืนนี้จะไปเที่ยวกับไอ้พวกนั้น เดี๋ยวหมดหล่อแล้วจะแย่ แล้วตกลงว่าไง ไปจำคำพูดใครเข้ามา ฟรานซิสยิ้มล่า ไม่สนใจจะออกกำลังกายยามเย็น แต่จะเอาคำตอบให้ได้ ทำไมฉันต้องจำคนอื่นมาด้วย ฉันคิดเองได้ ทำท่าจะโยนปากกาใส่ ฟรานซิสรีบยกมือป้องศีรษะ ถ้าจะมาเพื่อกวนก็กลับไปได้แล้ว ฉันจะทำงาน ฟรานซิสยันกายลุกขึ้นนั่ง มองอีกคนที่ตั้งใจอ่านเอกสาร และถอนหายใจเบาๆ ตกลงไม่ไปจริงเหรอ ถามย้ำอีกครั้งเพื่อความชัวร์ ซึ่งได้รับคำตอบคือการพยักหน้า พร้อมกับเสียงเนิบนาบ พวกนายไปกันเถอะ ฉันไม่ว่าง ตอนดึกเนี่ยนะ จะโกหกก็ช่วยแนบเนียนนิดหนึ่งได้ไหม พรุ่งนี้ฉันมีประชุมตอน8 โมงเช้า ถ้าไปดื่มกับพวกนายก็คงต้องแฮงก์ตื่นไม่ไหว แล้วสุดท้ายก็ถูกพ่อเรียกไปต่อว่า เพราะไม่ได้เข้าประชุม ตอบขณะตวัดปลายปากกาเซ็นชื่อในแผ่นกระดาษ ก่อนพลิกแผ่นต่อไปอ่านอย่างละเอียด โอเค เลิกเซ้าซี้ เชิญทำงานตามสบายเลยครับเพื่อน ไม่กวนแล้ว เขาลุกจากโซฟา คว้ากระเป๋าสะพายไหล่ ฉันเองก็ว่าจะไปออกกำลังกายที่สปอร์ตคลับ แล้วค่อยไปหาไอ้พวกนั้น แล้วค่อยเจอกัน นิกสันละสายตาจากเอกสาร เงยหน้ามองส่งเพื่อนสนิท ไว้ฉันจะมาใหม่ นายเองก็อย่าโหมงานมากนักล่ะ ระวังจะไม่สบายเอา ดาราหนุ่มโบกมือ นิกสันยกยิ้มมุมปาก พยักหน้ารับ พร้อมสวนกลับด้วยประโยคที่ทำเอาฟรานซิส แวนคลิฟต้องตบหน้าผากตัวเอง ห่วงตัวเองเถอะ นายยังไม่ได้คุยเรื่องที่ไปทำงานในร้านเบเกอรี่กับผู้จัดการส่วนตัวไม่ใช่หรอ เออ จริงด้วย ลืมไปเลย